สวัสดีครับมาพบกันใน episode ที่5นะครับลัคนาที่4นะครับลัคนาสิงห์ครับ14พฤษภาจนถึงประมาณ15มิถุนาขอบคุณรูปสวยๆจากอินฟลูเอนเซอร์ในธีมของ AyothayaMakeUp นะครับผมนางแบบเราค่าตัวก็แพงเหมือนกันก็เลยไม่ว่างที่จะมา ทำนะครับเสื้อก็ไม่ค่อยจะมีเนาะยืมเสื้อชาวบ้านเขาก็แล้วกันไปดูกันครับว่าลัคนาราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เอ๊ะต้องถือตะเกียงเนี่ยแปลว่า ดึกดึกดื่นดื่นแล้วยังจะต้องมีงานมีการต้องทำอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นลัคนาสิงห์ครับในช่วงเวลานี้เองดาวอาทิตย์ของคุณย้ายเข้าอยู่ในเรือนของกัมมะเป็นเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นอาทิตย์ไม่ได้ร้อนแรงอะไรมากมายเหมือนกับคราวที่แล้วคราวที่แล้วเองดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนของสุภะเป็นความสุขความเจริญความคิดถูกไหมครับเป็นพินทุบาทคิดมากคิดเยอะคิดแล้วคุณลงมือทำหรือเปล่าถ้าคุณคิดแล้วลงมือทำความเป็นนามธรรมก็วิ่งเข้ามาสู่ความเป็นรูปธรรมเป็นเรือนของกรรมะการกระทำแต่ถ้าคุณคิดแล้วคุณไม่ลงมือทำความเป็นพินทุบาทก็จะทำให้ตอนนี้คุณอาจจะต้องทำงานหนักทำงานเหนื่อยมากขึ้นประมาณนั้นนะครับดาวอาทิตย์เองเกี่ยวกับเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบนะครับย้ายเข้าสู่ในเรือนของกรรมะนะครับก็เรื่องงานล้วนๆเลยนะครับที่คนลัคนาสิงห์จะต้องทำทีนี้เรามีพฤหัสย้ายเข้ามารออยู่แล้วในการย้ายของดาวพฤหัส30 เมษายนจนถึงประมาณ13 พฤษภาคม1 ปีเต็มๆที่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาอยู่ในกัมมะผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือเราหรือเราเองอาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆมากขึ้นหรือในเรื่องของสุขภาพที่จะต้องดูแลพ่อได้ไหมหรือในเรื่องของอะไรอีกอะศีลธรรมเรื่องของการอยู่แบบสันโดษหรือเรื่องของความที่แบบว่าใช้ทิฏฐิ เนาะหลายหลากความหมายของดาวพฤหัสเองที่ย้ายจากสุภะความสุขความเจริญย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของกัมมะ เราจะบอกว่าดาวในกัมมะมันคือการกระทำ นะครับเรือนเนี่ยมันคือการกระทำเพราะฉะนั้นพอมันเข้ามาปุ๊บมันต้องเกิด active active เกิด active ขึ้นมาเป็น positive active ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็ต้องลงมืออาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นการงานความรับมีเกียรติความรับผิดชอบพฤหัสย้ายเข้ามาเป็นเรื่องของการเรียนรู้มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนในเรื่องของการงานถือว่าดีครับ15คู่15ถือว่าดีนะครับมีมนุษย์ยูอยู่ด้วยก็ถือว่ามนุษย์ยูแปลว่าอะไรมนุษย์ยูแปลว่ากรรมเก่ามนุษย์ยูแปลว่าอาเพศลึกลับซับซ้อนแปลว่าการติดต่อต่างประเทศงานเก่างานแก้งานช่วยเหลือคนงานเกี่ยวกับชีวิตเนาะเพราะนั้นได้หลากหลายเลย7ปีที่มนุษย์ยูอยู่ตรงนี้ก็มีงานให้คุณทำเยอะแยะมากมายว่าอะไรก็ทำมาเถอะนะครับ ประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นดาวมฤตยูเองเนี่ยอยู่ตรงนี้ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับถือว่ามีเกณฑ์ที่จะมีงานไหมมีงานใหม่ได้ไหมได้หรือใช้ความรู้ความสามารถแบบที่แบบว่าไม่ได้เรียนมาเป็น50ได้ไหมหรือมีผู้ใหญ่เก่าๆคอยช่วยเหลือคุณได้ไหมหรือเป็นงานแบบเบื้องหลังได้ไหม10ก็คืองานเบื้องหลังไม่ต้องอยู่เบื้องหน้าดาวพฤหัสเองเนี่ยพอย้ายเข้ามาเนี่ยระหว่างแรกของเขาเดือนที่แล้วเนี่ยเขาอยู่ที่เดือนอริพอย้ายเข้ามาปุ๊บเอ๊ะเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของผู้ใหญ่ทำไมเขาบอกว่าดาวพฤหัสย้ายเข้ามาแล้วจะดีใช่ไหมครับ ย้ายเข้ามาแล้วจะดีต่อลัคนาของคนลัคนาสิงห์แต่ปรากฏว่ามันเข้ามาเป็นนวางอริไงเพราะฉะนั้นกรรมะอริมันก็คือผู้ใหญ่ย้ายเข้ามาแล้วอาจจะมีแบบทิฐิ อาจจะแบบว่าเฮ้ยมากดดันมาทำให้เรามีการทำงานที่แบบมีอุปสรรคมากขึ้นถูกไหมครับในเดือนที่ผ่านมาทีเนี้ยตอนเนี้ยมันอยู่ในระหว่างที่2ละมันอยู่ในระหว่างที่2เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นกรรมะปัตตนิแล้วพอมันไปอยู่ในระหว่างที่3ก็คือประมาณช่วง25พฤษภาแถวๆเนี้ยมันก็จะกลายเป็นกรรมะมรณะ เนาะเพราะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความตายได้ไหมทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือคนได้ไหมหรือการทำงานเนี่ยมันมรณะไปก็คือลดน้อยลงไปความเครียดลดน้อยลงไปความน่าตึงลดน้อยลงไปอะไรแบบนี้ได้ไหมเสร็จแล้วมันก็เข้าไปสู่ในเรื่องของสุภะก็คือความสุขความเจริญกรรมะก็ทำงานแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกสบายใจขึ้นในการทำงานเพราะฉะนั้นกรรมะเนาะมันตีความของมันตามดาวทีนี้เราก็เลยเอ๊ะกรรมะจะเป็นกรรมะแบบรูปแบบไหนผมก็เลยใช้นวางในการที่จะทำนายร่วมเข้าไปว่าในช่วงเวลาไหนที่กรรมะการงานของคุณเนี่ยจะทำออกมาแล้วดีนะครับอย่างที่บอกครับเดือนที่แล้วเนี่ย30 เมษายนจนถึงประมาณแค่16 พฤษภาเนี่ยมันอยู่ในระหว่างที่1โดยปกติพฤหัสเนี่ย1องศาเนี่ยเขาเท่ากับ12วันนะครับเพราะนั้น มันผ่านไปต้อง4องศาแล้วนะครับถ้าสมมติว่าดูนะให้ดูบอกว่าให้ไปดูเมถุนปรากฏว่าผู้โชว์ทุกลัคนาเลยเพราะว่าพฤหัสมันเดินเร็วนะตอนนี้มัน4องศาแล้วมันเท่ากับนวางที่2นะครับเขาบอกว่า1องศาเท่ากับ12วันเพราะนั้นมัน4องศามันเท่ากับ48วันละซึ่งมันเท่ากับ48วันมันไม่ใช่มันผ่านมาแค่16วันเองแปลว่าพฤหัสมันเดินเร็วมากนะครับแล้วมันเดินต่อไปนวางที่4แล้ว1 2 3เข้ามาที่4เพราะนั้นมันนวางที่4มันคือ10กว่าองศาแล้ว10กว่าองศามันก็คือคูณด้วย12 120วันไม่ใช่ <laughs> ใช่ป่ะคูณด้วย120อง12องศาเท่ากับ1องศาเท่ากับ12วันพอแค่แบบว่าประมาณ13มิถุนาเท่านั้นอ่ะพฤหัสมันย้ายเข้าไป11องศาแล้ว11องศาถ้ามันคูณด้วย12วันมัน120กว่าวันเข้าไปแล้วซึ่งไม่ใช่แสดงว่าพฤหัสมันเดินเร็วมากนะครับมันเดินเร็วมากในช่วงนี้ช่วงแรกของมันนะครับมันก็ไม่แปลกที่แบบว่าเวลาเราดูดาวบนท้องฟ้าทำไมมันเดินเร็วก็เพราะว่าเรายืนอยู่ตรงนี้แล้วเราก็เห็นดาวมันปึ๊บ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 มาอย่างนี้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวพอถึงเวลาที่มันเดินช้ามันก็คือแบบเนี้ยมันก็ไปเข้ามุมเวลาเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเราก็จะเห็นว่ามันอยู่ตรงนี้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 อยู่อย่างเงี้ยใกล้ๆถูกไหมนี่แหละการมองบนดาวบนท้องฟ้าแล้วมันก็จะเดินเดินต่อไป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 อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยคือการมองดวงดาวนะครับเสร็จแล้วเราเลยบอกว่าดาวพฤหัสถือว่ามันเดินเร็วเพราะนั้นมันเป็นกัมมะกัมมะอริกัมมะปัตตนิกัมมะมรณะและกัมมะสุภะเราก็ดูตามช่วงเวลาแล้วกันนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถือว่าดาวพฤหัสที่ย้ายเข้ามาถือว่าดีไหมถือว่าดีเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงานนั่นเองแล้วเรามีดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้ด้วยถือว่า15ทำงานมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคนที่เกิดในช่วงของ25 14 13 15 16 17ประมาณเนี้ยเขาจะมีดาว7อยู่ตรงนี้ นะครับเขาจะมีดาว7เป็นดาวเจ้าเรือน ดาวประจำตัวดาวเกิดของเขาอยู่ตรงนี้เป็น7มหาจักรเพราะนั้นคนที่มี7อยู่ตรงเนี้ยคนลัคนา สิงห์เขามีกัมมะ7 1 5เขาสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นได้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะก็มันเป็นก๊กศักดินา เพราะนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะเลื่อนตำแหน่งได้แต่มันก็มี0อยู่ตรงนี้ด้วยมันก็เป็น057เพราะนั้นถ้ามันเป็น057ด้วยก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดในเรื่องของการงานการทะเลาะกับคนในการงานได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นก็ดูด้วยนะทีนี้เราไปดูต่อครับผมว่าในช่วงของดาวเสาร์ล่ะดาวเสาร์เนี่ยตอนนี้อยู่ในเรือนของปัตตานีคู่ครองในหุ้นส่วนโอ้ยคุณหนักคุณเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนเรื่องของการวางรากฐานในชีวิตถูกไหมเสาร์ตอนนี้นวางอยู่ที่ไหนอยู่ที่ในมรณะอาจแปลว่าไม่ต้องหนักไม่ต้องเหนื่อยเกี่ยวเรื่องของ อะไรมากมายเนาะหรือถ้าเสาร์แปลว่าแม่เข้าสู่ในเรือนของมรณะอ่ะต้องระวังสุขภาพของแม่ต้องระวังสุขภาพของผู้หญิงมีอายุหรือต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือของผู้หญิงที่มีอายุเจ้านายผู้หญิงอะไรเนี่ยเข้าไปสู่ในเรือนมรณะก็แปลว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือถ้าเสาไม่ได้แปลว่าอะไรเลยเสาแปลว่ากระดูกและเส้นเอ็นย้ายเข้ามรณะก็ถือว่าเราต้องระวังโรคกระดูกโรคกระดูกและเส้นเอ็นของเรานะครับประมาณนี้แล้วมันเจอใครครับมันก็วิ่งเข้าไปเจอกับ157ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ที่คนลัคนาสิงห์ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้น7มันอยู่ตรงนี้ทั้งช่วงเลยตรงนี้ต้องระวังนิดนึงเราใช้นวางเข้าไปดูนะครับเราก็ราหูล่ะราหูตกมรณะอยู่ละราหูเกี่ยวกับเรื่องของช่องคลอดเกี่ยวกับเรื่องของ อวัยวะเพศว่าสืบพันธุ์ต่อมลูกหมาก มดลูกใช่ไหมเพราะนั้นคนที่เป็นผู้หญิงเนาะผู้หญิงที่เป็นชาวลัคนาสิงห์ก็ต้องระวังราหูตรงนี้ให้ดีเพราะว่าราหูตรงนี้มันเป็นราหูที่ ถ้าสมมติมรณะมันก็จะเป็นโรคพวกนี้โรคเกี่ยวกับเพศว่าสืบพันธุ์ถูกไหมครับแล้วเขามีนวางอยู่ที่ไหนอยู่ที่วางปุตตะแปลว่ามันกำลังมา มันกำลังมานะครับมันกำลังมาเดือนที่แล้วมันอาจจะอยู่ในเรือนของตรงนี้มันจะไล่องศาลงไปเรื่อยๆเพราะนั้นมันกำลังจะมาแล้ววิ่งเข้าหาตัวเองนะครับราหูกับเกตมันเป็นดาวที่เดินสวนทางกันถูกไหมครับเพราะนั้นองศาเขาจะลดองศาเขาจะลดก็แปลว่าเขาจะข้ามนวางที่9มาก่อนเนาะเวลาเขาอยู่เขานวางที่9เขาอยู่ที่นี่เพราะนั้นเขามาจากนวางที่9นวางที่8นวางที่7ตอนนี้อยู่ในนวางที่6นะครับนวางที่6เป็นปุตตะแสดงว่าเดือนที่ผ่านมาเขาอยู่ที่อลิเพราะฉะนั้นคุณต้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์เกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะเพศและสืบพันธุ์ได้เช่นเดียวกันตอนนี้เข้าสู่ปุตตะเข้าสู่พันธุเข้าสู่หัสสะเข้าสู่กมะกระดุมพระแล้วก็เข้าสู่ตนุในตอนปลาย เพราะฉะนั้นในตอนปลายก็คือประมาณราหูที่อยู่ในช่วงของ ราหูตัวไหนวะ 5 พฤษภาเพราะฉะนั้นกลางปีหน้าต้องระวังไว้นิดนึงเพราะว่ามันเป็นมรณะทับตัวเองนะครับช่วงที่มันเข้าไปสู่ระหว่างที่1เนาะระหว่างที่1มันระหว่างที่2ระหว่างที่1มันเข้าตนุตัวเองเพราะฉะนั้นก็ช่วงประมาณ เมษาพฤษภาประมาณเนี้ยมีนาเมษาพฤษภาอันนั้นต้องระวังเอาไว้นะครับก็มันจะส่งผลรุนแรง ในเรื่องของดาวราหูนั่นเองเพราะฉะนั้นถามว่าดาวราหูตัวนี้เป็นดาวที่หนึ่งดวงเลยที่ไม่ดีสำหรับคนลัคนาสิงห์เนาะเพราะฉะนั้นให้ดูแลสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของราหูให้ดีโรคประหลาด เรื่องของรถยนต์อย่างเงี้ยรถยนต์มรณะมรณะแล้วซื้อรถยนต์ได้ไหมไม่ได้อย่าไปซื้อรถยนต์อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนรถนะครับแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าคนเปลี่ยนรถแล้วล่ะอ้าวไหนบอกว่าปีที่แล้วซื้อรถได้ก็ปีที่แล้วซื้อรถได้มันอยู่ในเรือนสุภะไงซื้อได้แต่พอมาปีนี้มันซื้อมามันก็รถมันอาจจะมีความมรณะก็คือมีความแบบว่าต้องซ่อมบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าถือว่าถ้าคุณมาซื้ออย่างสมมติคุณซื้อปีที่แล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าคุณมาซื้อปีนี้มันก็มีปัญหาส่วนรถที่ซื้อปีที่แล้วมาปีนี้มันก็มีปัญหาตามปกติของเขา รอบใหม่รอบนู่นรอบนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะรอบเดือนประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นราหูเองตกอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารอาจจะมีมรณะปุตตะแปลว่าอะไรแปลว่าบริวารมรณะอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมหรือเรื่องความวุ่นวายไปตกอยู่กับบริวาร ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับความวุ่นวายที่ทำให้เกิดความมรณะไปตกอยู่ที่บริวารหรือกำลังจะมาอะไรอย่างเงี้ยตีความแบบนี้ก็ได้แล้วมีดาหูอยู่ดวงเดียวที่เสียหายนะครับนอกนั้นก็คือถือว่าดีเนาะเสาอย่างที่บอกเสาอย่างที่บอกคือเขาอยู่ในปัตตานีแต่ในช่วงนี้ตกมรณะนะครับก็ต้องให้ระวังเนาะกระดูกเส้นเอ็น มี7อีก1ดวงนะครับเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ไหมได้ถ้าตามเรื่องงานก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมีตำแหน่งหน้าที่การงานได้ไหมได้นะครับนี่คือการทำนายจากดาวใหญ่ทั้ง4ดวงแล้วก็ใช้นวางบวกเข้าไปพอเราไปดูดาวที่เหลืออยู่เนาะดาวที่เหลืออยู่เราก็จะเห็นดาวอะไรย้ายบ้างล่ะในเฟสที่2เราจะเห็นวันที่21พฤษภานะคุณดูตามเวลาเลยละกันนะครับจะได้เร็วขึ้น21พฤษภาจนถึงประมาณ14มิถุนายนเนาะดาวศุกร์นะย้ายเป็นเกษตรบดีย้ายเข้าตรงไหนย้ายที่เข้าตรงที่กัมมะเหมือนกันเพราะนั้นดาวจากสุภะที่มันเป็นนามธรรมมันจะย้ายเข้าไปสู่เป็นรูปธรรมคุณจะได้เงินคุณจะได้เรื่องของสุขเกษตรบดีการเงินเรื่องของความรักย้ายเข้ามา146 4ยังไม่ย้ายเข้ามา15ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือมี6มีเรื่องของการเงินเข้ามาพอในเฟสที่3เอง25พฤษภาจนถึงประมาณ10มิถุนาดาวพุธย้ายเข้ามาอีกเนาะย้ายเข้ามาก็ไปเจอใครอีกก็จะไปเจอกัมมะอีกแสดงว่ามีการทำสัญญาข้อตกลงเกี่ยวเรื่องของการงานเกิดขึ้นถือว่าดาวพุธดีดาวศุกร์ดีดาวอาทิตย์ดี 3 ช่วงเลยพอมาดูช่วงต่อไปคือดาวอังคารล่ะดาวอังคารจากเรือนอะไรเอ่ยจากเรือนของมรณะย้ายเข้าอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญก็อันนี้ก็ดีอีกเนาะเพราะว่าอังคารที่แบบเป็นมรณะอังคารที่เป็นลักษณะของการแบบว่าทำอะไรแล้วหยุดไม่ต่อเนื่องทำแล้วก็หยุดทำแล้วก็หยุดหมด passion เดี๋ยวฉันก็ทำใหม่มาเป็นอังคารที่มาเป็นสุภะความสุขความเจริญทำงานต่อเนื่องรู้สึกขยันมากขึ้นรู้สึกมีการเคลื่อนไหวมีการเคลื่อนที่เดินทางนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าความกล้าความขยันสุขเกษตรบดีเดือนนี้เป็นเดือนเกษตรบดีนะครับ3ตำแหน่งเลยแล้วสุดท้ายแล้วดาวพุธเองจากที่อยู่ในเรือนของกัมมะก็ย้ายเข้ามาเป็นลาภะลาภผลนะครับเป็น4ลาภผลก็คือเรื่องของ พุธลาภะการพูดการเจรจาการค้าขายการสื่อสารเมื่อคุณใช้พุธในการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาเนาะคุณก็จะได้ในเวลาต่อมาคือพุธมาเป็นลาภะลาภผลทำด้วยพุธมากเท่าไหร่พุธลาภะก็มากขึ้นเท่านั้นเพราะพุธเป็นเกษตรบดีนั่นเองถือว่าโคตรดีทั้งหมดเลย โอ้ยราศีสิงห์ ก็ดีเนาะโคตรดีเลยนะเพราะฉะนั้นดาวย้ายทั้งหมด5ช่วงดีหมดทุกช่วงนะครับผมดีหมดทุกช่วงแค่คุณต้องระวังราหูระวังเสาร์2ดวงนี้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ระวังพวกนวางแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดีครับดีงามมากครับสวัสดีครับ